สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะครูรัตดานะคะ ได้ทำเกษตรนะคะ ก็คือการทำข้าวนะคะ ข้าวนาปีปีนี้นะคะ หอมพวงเบอร์ห้าของครูรัตดา โอ้ยทำเกษตรหลังจากว่างจากภารกิจวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ครูรัตดามีอาชีพประจำนะคะ มีอาชีพประจำแต่ก็มาทำเกษตรด้วย เพราะว่าเป็น อาชีพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่คือข้าวหอมพวงเบอร์ห้าของครูรดานะคะ นี่ตอนนี้อายุได้หนึ่งเดือนนะคะ อายุได้หนึ่งเดือน ก็ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟนะคะ กิ่งทองใบหยกเลสลาวา ฉีดฮอร์โมนกิ่งทองผสมกับเคมีทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเราลดการใช้เคมีลงนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นข้าวเราแข็งแรงด้วยปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟกิ่งทองใบหยกเห็นไหมคะ ต้นข้าวเราแข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่ใบตั้งตรงต้นข้าวต้นใหญ่อวบนะคะ ตอนนี้อายุได้สองเดือนนะคะ สองเดือนกำลังตั้งท้องแล้วก็รวงก็เริ่มผลิออกมาเมื่อตอนข้าวอายุได้หกสิบห้าวันเห็นไหมคะ ออกรวงแล้ว ข้าวหอมพวงเบอร์ห้าของโคลดา ใช้ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกนะคะ นี่ตอนนี้ข้าวก็อายุได้เจ็ดสิบวันนะคะ นี่จนตอนนี้นะคะ ข้าวอายุแปดสิบห้าวันแล้วนะคะ หอมพวงเบอร์ห้าคูลดา แปดสิบห้าวันแล้วนะคะ ตอนนี้ได้จะเก้าสิบแล้วนะคะ แปดสิบแปดวันแล้วนะคะ ใกล้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องติดตามนะ